ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่อง Resident Evil ภาคที่ สี่ กันต่อนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมสำหรับใครที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรก หรือยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรา ก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องราว Resident Evil ภาคที่ สี่ นั้นจะเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์ที่ Raccoon City นั้นผ่านไปแล้วถึง หก ปี การเดินทางของลีออนนั้นจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ลีออนจะได้รับคำสั่งจากประธานาธิบดีสหรัฐให้ไปตามหาตัวของแอชลีย์ เกรแฮม บุตรสาวของประธานาธิบดีสหรัฐที่ถูกลักพาตัวไป โดยเขานั้นได้รับคำสั่งให้เดินทางไปที่ชนบทแห่งหนึ่งกับเจ้าหน้าที่อีกสองคน โดยพวกเขานั้นได้รับเบาะแสมาว่ามีการพบเห็นเด็กสาวที่คล้ายคลึงกับแอชลีย์ที่ชนบทแห่งนี้นั่นเองครับ โดยตลอดการเดินทางนั้นลีออนจะมีฮันนิกันซึ่งเป็นผู้ให้คำปรึกษาตลอดการเดินทาง หลังจากที่มาถึงย่านชนบทแล้วลีออนจึงได้แยกตัวกับเจ้าหน้าที่ทั้งสองคน และได้เดินทางเข้าไปบ้านหลังหนึ่งเพื่อสอบถามว่ามีใครพบเห็นคนที่คล้ายคลึงกับแอชลีย์หรือไม่ แต่ทว่าลีออนนั้นก็กลับถูกโจมตีโดยชาวบ้านคนนั้น และทางด้านนอกเองลีออนก็ได้ยินเสียงชาวบ้านนั้นได้ขับรถออกไป และก็ได้มีเสียงการต่อสู้เกิดขึ้น นั่นจึงทำให้ลีออนรู้ว่าหมู่บ้านแห่งนี้นั้นมีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น ลีออนจึงได้รายงานไปยังฮันนิกันเพื่อให้เธอนั้นตรวจสอบ ก่อนที่เขานั้นจะเดินทางเข้าหมู่บ้านไป สิ่งที่ลีออนเห็นเป็นอย่างแรกหลังจากเดินทางเข้าหมู่บ้านมา นั่นก็คือศพของเจ้าหน้าที่ที่มาพร้อมกับลีออนนั่นเอง นั่นจึงทำให้ลีออนรู้ว่าเสียงการต่อสู้ก่อนหน้านี้นั้นก็คือเสียงเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านที่ได้ต่อสู้กันนั่นเองครับ ก่อนที่จะมีชาวบ้านคนหนึ่งนั้นได้พบตัวลีออนเข้า นั่นจึงทำให้ชาวบ้านคนอื่นๆได้เข้ามาโจมตีลีออน การต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากความต่างของจำนวนนั่นเองครับ แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานนักเสียงระฆังของหมู่บ้านก็ดังขึ้น หลังจากที่ชาวบ้านนั้นได้ยินเสียงระฆัง พวกเขาทั้งหมดนั้นก็เลิกสนใจลีออนและเดินทางกลับไปในทันที นั่นจึงทำให้มันน่าฉงนสำหรับลีออนมากนัก แต่ลีออนเองก็ไม่มีเวลาที่จะตรวจสอบเรื่องนี้เช่นกัน ลีออนจึงใช้โอกาสนี้เดินทางต่อในทันที แต่ทว่าการเดินทางนั้นมันก็ไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะพวกชาวบ้านนั้นได้วางกับดักไว้จัดการกับลีออนอย่างมากมาย หลังจากที่ลีออนสามารถหนีจากชาวบ้านและหลุดพ้นจากกับดักมาได้ เขาก็พบเข้ากับชายคนหนึ่ง ชายคนนี้นั้นมีชื่อว่าลูอิส เขานั้นได้ถูกจับมัดอยู่และขังไว้ในตู้ ลีออนจึงได้ช่วยเหลือออกมา ก่อนที่ลีออนนั้นจะพบกับผู้ใหญ่บ้านเข้า และถูกผู้ใหญ่บ้านนั้นจัดการจนสลบไป ระหว่างที่ลีออนนั้นสลบอยู่ก็มีชายคนหนึ่งนั้นได้ปรากฏตัวขึ้น ชายคนนี้นั้นก็คือแซดเลอร์นั่นเอง เขานั้นได้ฉีดสารบางอย่างให้กับลีออน หลังจากนั้นไม่นานนักลีออนก็ตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนั้นถูกมัดไว้กับลูอิส ระหว่างนี้เองลีออนจึงได้รู้ว่าลูอิสนั้นเคยเป็นตำรวจมาก่อน และลูอิสยังได้บอกกับลีออนอีกว่าเขานั้นได้ยินชาวบ้านคุยกันเกี่ยวกับเรื่องลูกสาวของประธานาธิบดีที่ถูกขังไว้ที่โบสถ์ก่อนที่จะมีชาวบ้านคนหนึ่งนั้นได้เข้ามา ก่อนที่จะใช้อาวุธขวานนั้นสับลงมาเพื่อที่จะฆ่าลีออน แต่ทว่าพวกเขานั้นได้ใช้ไหวพริบในการเอาตัวรอดมาได้ หลังจากนั้นลีออนจึงได้รายงานเรื่องนี้ต่อฮันนิกัน ก่อนที่เขานั้นจะเดินทางไปบ้านของผู้ใหญ่บ้าน และก็ได้เจอเข้ากับแมนเดียสอีกครั้งหนึ่ง แต่ในครั้งนี้นั้นแมนเดียสก็ได้ตัดสินใจที่จะปล่อยลีออนไป และยังพูดเปรยๆอีกว่าเรานั้นมีสายเลือดเดียวกันกับเขาแล้วหลังจากนั้นไม่นานฮันนิกันก็จะติดต่อกลับมา และบอกข้อมูลบางอย่างกับเราว่าสิ่งที่เรากำลังเจออยู่นั้นก็คือพวกลัทธิ หลังจากนั้นลีออนจึงได้เดินทางไปที่โบสถ์เพื่อที่จะช่วยแอชลีย์แต่ทว่าประตูเข้าโบสถ์นั้นมันจำเป็นต้องใช้กุญแจ แต่ก็ไม่ได้มาเสียเที่ยวสักทีเดียวครับ เพราะลีออนนั้นได้เจอกับจดหมาย ในเนื้อหาจดหมายนั้นได้บอกถึงที่อยู่ของกุญแจที่จะใช้เปิดประตูโบสถ์แต่การที่จะไปเอานั้นจำเป็นต้องข้ามทะเลสาบไป และในทะเลสาบนั้นก็ยังมีสิ่งที่ชาวบ้านนั้นเรียกกันว่าเดียลาโกอยู่ ลีออนที่ไม่มีทางเลือกนั้นจึงได้ตัดสินใจลงเรือและขับข้ามทะเลสาบไป ก่อนที่เขานั้นจะได้เข้าปะทะกับเดียลาโกอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วลีออนก็จะสามารถเอาชนะเดียลาโกลงได้ หลังจากที่ลีออนข้ามฝั่งมาจนสำเร็จแล้วร่างลีออนก็เกิดอาการผิดปกติบางอย่างจนทำให้เขานั้นสลบไป ลีออนนั้นหลับไปถึงหกชั่วโมง ก่อนที่เขานั้นจะพบกับจดหมายที่อยู่ในบ้าน และในจดหมายนั้นก็บอกถึงที่ไว้กุญแจที่ใช้เปิดประตูโบสถ์ หลังจากนั้นลีออนจึงได้เดินทางไปเอากุญแจ ก่อนที่จะเดินทางเพื่อกลับไปที่โบสถ์ และก็ได้เจอกับเอลิกันเต้ที่เป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์หลังจากที่ลีออนสามารถฝ่าฟันเอลิกันเต้มาได้ ลีออนก็จะเดินทางไปที่โบสถ์และได้ช่วยแอชลีย์จนสำเร็จ และพวกเขาจึงได้เตรียมตัวเพื่อที่จะเดินทางกลับไปขึ้นฮอที่ฮันนิกันนั้นเตรียมไว้ให้ แต่แซดเลอร์นั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาก่อน โดยแซดเลอร์นั้นได้บอกว่าเป้าหมายของเขานั้นก็คือ เขาจะใช้ตัวแอชลีย์ที่ถูกฉีดเชื้อปรสิตเข้าไปในร่างเป็นตัวประกัน และใช้มันต่อรองกับประธานาธิบดีสหรัฐเพื่อระดมทุนก่อนที่จะบอกอีกว่าแม้แต่ลีออนเองก็โดนฉีดเชื้อเข้าไปเช่นกัน และอีกไม่นานนักพวกเขานั้นจะต้องฟังคำสั่งของแซดเลอร์อย่างไม่มีทางเลือก ลีออนที่ฟังอยู่นานจึงได้ตัดสินใจพาตัวแอชลีย์หนีออกมาจากโบสถ์ พวกเขาทั้งคู่นั้นคิดที่จะหนีไป ยังจุดนัดหมายที่ได้ติดต่อกับฮันนิการไว้ก่อนหน้านี้ แต่ทว่าทั้งลีออนและแอชลีย์ก็มาเจอชาวบ้านซะก่อน จนต้องหนีไปหลบในบ้านหลังหนึ่ง และก็ได้เจอกับลูอิสอีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองนั้นได้ร่วมกันต่อสู้และยื้อชาวบ้านไว้ จนพวกชาวบ้านนั้นยอมถอยไป ก่อนที่ลูอิสนั้นจะขอแยกตัวออกไปอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นลีออนและแอชลีย์จึงได้เดินทางต่อจนได้พบกับแมนเดียสอีกครั้งหนึ่ง แต่ทว่าในครั้งนี้นั้นแมนเดียสคิดที่จะกำจัดลีออนทิ้ง เพราะว่าเขานั้นอันตรายเกินไป แต่ในท้ายที่สุดแล้วลีออนของเราก็จะสามารถเอาชนะแมนเดียสมาได้ และทั้งคู่จึงได้เดินทางเข้าสู่ปราสาทก่อนที่จะยกสะพานขึ้นเพื่อไม่ให้ชาวบ้านนั้นตามมาได้ ในปราสาทแห่งนี้นั้นทั้งลีออนและแอชลีย์นั้นก็จะได้พบกับลูอิส และในครั้งนี้นั้นลูอิสก็จะบอกกับลีออนว่าเขานั้นได้ทำยารักษาเชื้อปรสิตหายไป ก่อนที่จะแยกตัวเพื่อที่จะกลับไปหาอีกครั้ง หลังจากนั้นลีออนและแอชลีย์ก็จะได้เจอกับซาลาซา ซึ่งเป็นผู้ครอบครองปราสาทหลังนี้ และเขายังบอกอีกว่าเขานั้นขึ้นตรงและรับใช้ลอร์ดแซดเลอร์ และอาการของแอชลีย์เองก็เริ่มมีอาการจนทำให้เธอนั้นตกใจ และก็ได้ติดกับดักของซาลาซาเข้าก่อนที่จะถูกจับไป ลีออนจึงต้องหาทางช่วยแอชลีย์อีกครั้ง ที่ปราสาทแห่งนี้นั้นลีออนก็จะได้เจอกับทั้งปีศาจแมลงล่องหน และสัตว์ประหลาดอื่นๆอีกมากมาย ก่อนที่ลีออนนั้นจะได้รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นมาจากเชื้อลาสพากัส โดยเชื้อนี้นั้นผู้ที่ครอบครองเชื้อที่อยู่เหนือกว่าก็จะสามารถควบคุมสมุนได้ดั่งใจ เหมือนกับซาลาซาที่สามารถควบคุมลูกน้องได้ และก็เหมือนกับแซดเลอร์ที่สามารถควบคุมซาลาซาได้นั่นเองครับ ระหว่างที่ลีออนนั้นกำลังหาทางช่วยแอชลีย์อยู่นั้น ลีออนก็จะได้พบกับเอดาอีกครั้ง พวกเขาได้พูดคุยกันเล็กน้อยก่อนที่เอดานั้นจะหลบหนีไป หลังจากนั้นไม่นานลีออนก็จะได้พบกับลูอิส เขานั้นได้บอกกับลีออนว่าเขาได้เจอเซรุ่มที่สามารถรักษาเชื้อปรสิตได้แล้ว แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่าแซดเลอร์นั้นได้ปรากฏตัวขึ้นและสังหารลูอิสลง ก่อนที่เขานั้นจะก้มไปหยิบวัคซีนของลูอิสและก็จากไป แต่ก่อนที่ลูอิสนั้นจะตาย ลูอิสก็ได้ให้ยาระงับการฟักตัวของเชื้อปรสิตให้กับเรา มันอาจจะไม่สามารถช่วยฆ่าเชื้อปรสิตในตัวของลีออนได้ แต่มันก็จะสามารถซื้อเวลาได้นั่นเองครับ หลังจากนั้นลีออนก็จะสามารถช่วยแอชลีย์และมารวมกลุ่มกันได้สำเร็จ พวกเขานั้นได้เข้าต่อสู้กับสมุนของซาลาซาและหลบหนีกับดักต่างๆมากมาย แต่ในท้ายที่สุดแอชลีย์ก็จะถูกจับไปอีกครั้ง และลีออนเองก็จะถูกกับดักจนตกไปใต้ดินของปราสาทอีกด้วย หลังจากนั้นซาลาซาก็จะส่งสมุนใกล้ชิดตัวของเขามาเพื่อจะสังหารลีออน เพราะว่าลีออนนั้นสามารถมีชีวิตมานานเกินไปแล้ว สมุนของซาลาซานั้นเรียกได้ว่าแข็งแกร่งอย่างมาก แต่ในท้ายที่สุดแล้วลีออนก็จะสามารถเอาชนะมาได้ และภาพก็จะตัดมาที่แซดเลอร์ต่อ โดยแซดเลอร์นั้นได้ออกคำสั่งให้แจ็คเคลาเซอร์มาสังหารลีออนทิ้งเช่นกันครับ หลังจากนั้นลีออนก็จะสามารถกลับขึ้นมาจากใต้ปราสาทได้สำเร็จ และก็ได้พบกับซาลาซาอีกครั้งหนึ่ง ซาลาซานั้นจะบอกกับลีออนว่าเขานั้นได้พาตัวแอชลีย์ไปยังอีกเกาะแห่งหนึ่ง ก่อนที่ซาลาซานั้นจะรวมร่างกับต้นไม้ ซึ่งเป็นร่างสุดท้ายของเขา และคิดที่จะสังหารลีออนทิ้ง แต่ลีออนเองก็ได้ใช้ไหวพริบจนสามารถเอาชนะซาลาซามาได้ ก่อนที่เขานั้นจะหาทางเพื่อที่จะเดินทางไปยังอีกเกาะหนึ่ง และก็ได้พบกับเอดาอีกครั้ง ทั้งคู่นั้นจะเดินทางด้วยกัน ก่อนที่เอดานั้นจะแยกตัวออกไป ส่วนทางฝั่งของลีออนเองก็จะสามารถขึ้นฝั่งได้สำเร็จ และที่เกาะแห่งนี้เองลีออนก็จะได้พบกับศัตรูใหม่ที่มีชื่อว่า Regenerator หลังจากที่ลีออนสามารถเอาชนะ Regenerator ได้ เขาก็จะสามารถช่วยแอชลีย์ได้สำเร็จ พวกเขาทั้งคู่นั้นจึงได้พยายามที่จะหนีออกจากที่นี่ โดยให้แอชลีย์นั้นขับรถ ส่วนลีออนนั้นจะคอยยิงสกัดพวกชาวบ้านที่ได้วิ่งไล่ตามรถมา แต่พวกเขาก็ไม่สามารถหนีออกไปได้ไกลนัก เพราะว่ารถทั้งคู่นั้นเกิดพังขึ้นมา ทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะเดินเท้าต่อ จนได้เจอกับแซดเลอร์อีกครั้ง และการได้เจอกันครั้งนี้ของพวกเขานั้นทำให้ลีออนได้รู้ว่าแซดเลอร์นั้นสามารถควบคุมทั้งสองได้แล้ว มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์นัก แต่แซดเลอร์ก็ควบคุมแอชลีย์และก็ได้เอาตัวแอชลีย์ไป ก่อนที่จะปล่อยลีออนทิ้งเอาไว้ หลังจากที่ลีออนตื่นขึ้นมา เขาก็ได้ไล่ตามแซดเลอร์ไป ก่อนที่จะถูกโจมตีโดยเคลาเซอร์ และนั่นจึงทำให้ลีออนรู้ว่าคนที่ลักพาตัวแอชลีย์มาก็คือเคลาเซอร์คนนี้นี่เอง ทั้งคู่ได้เข้าต่อสู้กัน แต่ก่อนที่ลีออนจะพลาดท่านั้นเอดาก็ได้เข้ามาช่วยไว้ จากนั้นลีออนจึงตัดสินใจที่จะไล่ตามเคลาเซอร์ไป จนได้เข้าปะทะกันอีกครั้งหนึ่ง การต่อสู้กันในครั้งนี้นั้นเคลาเซอร์ก็จะสามารถแปลงร่างได้แล้วครับ แต่ลีออนเองก็จะสามารถเอาชนะมาได้อีกครั้งหนึ่ง ก็อย่างว่าเนาะพระเอกก็คือพระเอก หลังจากนั้นลีออนจึงได้ไล่ตามหาตัวแซดเลอร์ต่อ จนเขานั้นได้พบกับแซดเลอร์ก่อนที่จะเกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น แต่ทว่าไม่ว่าลีออนนั้นจะยิงปืนใส่แซดเลอร์ขนาดไหน มันก็ไม่อาจทำอะไรแซดเลอร์ได้ ขณะที่กำลังคับขันอยู่นั่นเอง เอดาก็จะมาช่วยลีออนไว้อีกครั้ง เอดาได้ขวางทางแซดเลอร์เอาไว้เพื่อถ่วงเวลาก่อนที่ให้ลีออนนั้นพาตัวแอชลีย์หนีไป หลังจากที่ทั้งสองนั้นสามารถหนีแซดเลอร์มาได้ พวกเขาทั้งคู่นั้นก็จะเจอกับห้องฉายรังสี ซึ่งห้องนี้นั้นจะสามารถกำจัดเชื้อปรสิตในตัวของทั้งคู่ได้ หลังจากที่ทั้งคู่สามารถกำจัดเชื้อปรสิตได้แล้ว ทั้งคู่ก็ได้เดินทางต่อ จนลีออนนั้นพบว่าเอดานั้นได้ถูกแซดเลอร์จับตัวเอาไว้ ลีออนจึงได้เข้าไปช่วย และเข้าต่อสู้กับแซดเลอร์ แซดเลอร์เองก็ได้แปลงร่างเพื่อเข้าต่อสู้กับลีออนเช่นกันครับ หลังจากที่ลีออนสามารถเอาชนะแซดเลอร์ที่แปลงร่างได้แล้ว ลีออนจึงคิดที่จะไปเก็บวัคซีนที่แซดเลอร์นั้นได้ทำหล่นก่อนที่เอดานั้นจะแย่งเอาไป หลังจากนั้นเธอก็ได้ขึ้นฮอเพื่อหนีไป แต่ก่อนที่เธอนั้นจะหนีไป เธอได้โยนกุญแจเรือเอาไว้ให้กับลีออน และก็ได้บอกกับลีออนว่าเธอนั้นได้วางระเบิดไว้ที่เกาะแห่งนี้หมดแล้ว และให้ลีออนนั้นรีบหนีออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดดีกว่า ลีออนจึงได้พาตัวแอชลีย์หนีไปพร้อมกับเขา ก่อนที่เกาะแห่งนี้นั้นจะถูกทำลายลงด้วยระเบิดของเอดาที่เธอติดตั้งเอาไว้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่อง Resident Evil ภาคที่ สี่ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ